โอ้ความสุขของนุ่มนิ่ม <laughs> กระดาษอันนึงก็เล่นได้นะนิ่มเนาะ โอ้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  เอาพี่เจียมมาแจมด้วยพี่เจียม นุ่มนิ่ม เหนื่อยเหรออึง เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว อ่ะไป อะไรพี่เจียมมันคืออะไรเอา ยกแข้งยกขาอายเขา ฝาบ้านมันเป็นรอยโดนน้ำท่วมอะค่ะ เมื่อต้นปีที่แล้วน้ำท่วมบ้านยังเป็นคราบอยู่เลย เอา ทำไมอะหลงจะออกอยู่แล้ว โอ้คุณชาย คุณชายแต่งหล่อไปไหนคะ คุณชายจะแต่งหล่อไปไหนคะคุณชาย โอ้ <laughs> ความสุขเล็กๆของแมวบ้านๆ กระดาษแผ่นหนึ่งก็สามารถเล่นได้ เอา เอา ไปค่ะ ชุบ อะไรอีกหลงขู่น้องอีกแล้ว โอ้ยหลง ทำไมอ่ะทำไม ทำไม เอ้า จะไปไหน ฮะ ไปไหน อะ เอ้า จะไปไหนอะ นอนได้แล้ว เอ้า โอ้ เนาะ นอน เอานอน นอน นอนนะ